สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พี่โอจะพูดโดยไม่มีการตัดต่อนะครับ เนื่องจากว่าในวันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายน 2565 พี่โอดูหนังใหม่ที่เข้าฉายในเครือ Major Cineplex รวดเดียว 3 เรื่องก็คือเรื่องที่คุยกันไปแล้วในคลิปที่แล้วบัวผันฟันยับนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะคุยต่อจากคลิปนี้คือ Jeepers Creepers โฉบกระชากหัวภาค 4 หรือภาคใหม่ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง Strange World หรือชื่อภาษาไทยว่าลุยโลกลึกลับเข้าใจเล่นคำใช้ลอลิงอย่างเดียวด้วย 4 พยางค์นะครับ ก็เป็นหนังที่สนุกพี่โอชอบ แต่ว่าคนอื่นๆเขาอาจจะไม่ชอบกันใน IMDb และในเว็บมะเขือนั้นให้คะแนนเรื่องนี้น้อยมากน้อยกว่า Lightyear อีกครับ Lightyear ค่าเฉลี่ยพี่โอจำได้ว่าตอนนั้นได้ 6.0 เต็ม 10 แล้ว Lightyear ก็ทำรายได้ทั่วโลกไป 200 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าใกล้ๆกับทุนสร้างยังจะต้องมีค่าโปรโมทค่าหักค่านู้นค่านี้ก็คือขาดทุนถ้าเทียบกับ Toy Story แล้วเนี่ย Lightyear ถือว่าผิดหวังค่อนข้างมากเพราะ Toy Story 4 ภาครวมกันได้หลายพันล้านรู้สึกจะ 3,000 ล้าน แต่ว่า Lightyear ออกมาได้แค่เป็นเศษเสี้ยวของแต่ละภาคเอง และหลังจากนั้นคือพอมันมีคำวิจารณ์ว่า Lightyear มีข้อบกพร่องบางจุด ซึ่งนอกจากจะเป็นการที่เนื้อเรื่องของ Lightyear ไม่สนุกเท่าที่ควรแล้ว ยังมีจุดที่เขาเรียกว่าดิสนีย์กำลังต้องการ woke คือต้องการตื่นรู้ให้กับสังคม คือเขาถือว่าเขาดำเนินโลกนี้ อยู่กับโลกยุคใหม่ที่มีการยอมรับความหลากหลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางเพศ ทางฐานะ ทางเชื้อชาติ ทางอายุ ทาง สังคมทางท้องถิ่นทางอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอามาคละกันให้หมดแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นนโยบายของดิสนีย์ที่ทำให้หนังหลายๆเรื่องของเขาไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ได้รับการฉายในหลายประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ LGBTQI+ อะไรเนี่ยแหละครับและในเรื่องนี้เรื่องล่าสุดก็เช่นกันใน Strange World เนี่ยก็มีกระแสต่อต้านจากหลายๆกลุ่ม ว่าหนังไม่ควรมีเรื่องนี้ซึ่งพี่โอดูแล้วพี่โอเข้าข้างแล้วก็ค่อนข้างที่จะเห็นใจดิสนีย์นะครับอันนี้คลิปนี้พี่โอต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นที่ อาจจะไม่ได้กลั่นกรองหรือจะไม่ได้ข้อมูลรอบด้านแต่เป็นความรู้สึกที่ ออกมาจากใจคนเดียวนะครับไม่ได้เป็นตัวแทนหมู่บ้านหรือตัวแทนสถาบันไหนพี่โอในฐานะส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าการที่ดิสนีย์ตั้งใจที่จะ มีนโยบายนี้และจะมีต่อๆไปถึงแม้ว่าจะได้รับการต่อต้านมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็เชื่อว่าสักวันหนึ่ง การกระทำของเขาเนี่ยจะได้รับการยอมรับในที่สุดซึ่งถ้าเราดูเหตุผลของเขาแล้วเราก็น่าจะเห็นด้วยว่า สิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ได้เลวร้าย แต่สิ่งที่ขัดใจในฐานะคนดูหนังก็คือ บางทีมันก็เหมือนจงใจเกินไป จงใจเกินไปที่จะต้องการให้มีกลุ่มคนกลุ่มเดียวกัน แต่มีคนหลากหลาย ในกลุ่มนั้น ซึ่งบางเรื่องบางทีมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็พยายามจะใส่มานะครับ ซึ่ง มันเป็นหนังในจินตนาการเนี่ยมันก็ <laughs> เราก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจแหละ หนังเขาจะต้องมีทั้งคนผิวดำคนผิวขาว คนผิวดำกับคนผิวขาวรักกันเนี่ยเรื่องนี้ก็ มีคนพิการ มีสัตว์ เรื่องนี้ก็มีแต่ว่าเนื่องจากตัวละครน้อยก็เลย ยุบรวมมาในตัวเดียวนะครับ ให้สัตว์เป็นคนพิการแทนสัตว์มี3ขา มี ที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือมีเรื่องของ LGBT คนที่รักเพศเดียวกัน คนที่มีความหลากหลายทางเพศ เรื่องนี้ชัดเจนมากว่าเป็นตัวโอ้ พี่โอต้องขออภัยคลิปนี้พี่โอต้องขอ spoil ครับไม่งั้นพูดไม่ได้ ตรงนี้คือจุดที่ spoil แล้วนะใครที่ไม่ได้ดูตัวอย่างมาจะไม่รู้ว่าตัวละครนี้เขามีความรักให้กับเพศเดียวกันตัวลูกชายเนี่ย แล้วในหนังก็ไม่ปรากฏว่ามีการต่อต้านจากพ่อจากปู่เลยว่าลูกชายเป็นคนที่รักเพศเดียวกันกลับสนับสนุนด้วยซ้ำซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ดิสนีย์ตั้งใจนำเสนอว่าให้สังคมมองสิ่งนี้เป็นสิ่งปกติซึ่งถึงแม้ว่าจริงๆแล้วมันจะยังไม่ปกติในสังคมก็ตามนะครับแต่พี่โอมองพี่โอก็ว่ามันก็น่ารักดีถ้าเรามีลูกที่ เป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนเบี่ยงเบนทางเพศแล้วเรารู้สึกว่าลูกของเราไม่ได้ผิดปกติเราปฏิบัติตัวกับลูกของเราเหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกับพ่อแม่คนอื่นๆลูกเราน่าจะมีความสุขอันนี้พี่โอเห็นด้วยในกรณีนี้นะครับแต่ในกรณีที่จะให้ ผู้ชายสองคนมาจูบกันดูดดื่มแบบเรื่อง Eternal เนี่ยอันนี้พี่โอก็ว่ามันก็เกินไปเพราะว่า Eternal เป็นหนังที่เด็กๆดูแต่เรื่องนี้เป็นเด็กๆดูแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนเพศเดียวกันที่สวยงามไม่ได้เกินเลยไม่มีภาพที่มัน น่ากลัวน่าสยดสยองต่อสายตาของคนทั่วไปให้คนทั่วไปมองให้เห็นเป็นเรื่องปกติครับนี่พี่โอพูดเรื่องนี้ประเด็นเดียวยาวมากแล้วก็แต่มันเป็นประเด็นที่ทำให้คะแนนของเรื่องนี้น้อย พี่โอพูดคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อต้องขอขอบคุณ Major Cineplex ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอ เอื้อเฟื้อทำให้พี่โอสามารถทำคลิปได้อย่างรวดเร็วก็เลยจะขอประชาสัมพันธ์ว่าใครที่ดู Strange World ตอนนี้รับแจกโปสการ์ดนะครับมีทั้งหมด4แบบซึ่งจะได้ไปทั้งเซตเลยแล้วก็ คนดูก็ไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ฝนตกแล้วเรื่องนี้ก็มีกระแสมีคะแนนไม่ดีเนี่ยคะแนนใน IMDb ได้เพียง 5.8 น้อยกว่า Lightyear ไปอีก2จุดแล้วก็ในเว็บมะเขือได้เพียง 59% ความชอบจากประชาชนในขณะที่นักวิจารณ์ชอบมากกว่านักวิจารณ์ในเว็บมะเขือ70กว่าแล้วก็ใน IMDb ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ60กว่าๆเต็มร้อยถือว่าเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จทางด้านคำวิจารณ์ส่วนรายได้ออกฉายพรีวิวในสหรัฐอเมริกาก็ทำได้เพียง วันพรีวิวได้แค่ 8 แสน ส่วนวันจริงวันแรกได้แค่ 4 ล้านนะครับ ถือว่าน้อยสำหรับหนังที่ทุนสร้าง 130 ล้านขนาดนี้ เนื้อหาอื่นๆก็ดีครับ พี่โอชอบการผจญภัยที่สนุกสนาน เนื้อเรื่องมันออกเป็นแอนิเมชันแอคชั่น adventure แฟนตาซี family ไซไฟดราม่า family คือครบทุกรสชาติกลมกล่อมไปหมด แล้วพี่โอก็ชอบความสัมพันธ์ของแต่ละครอบครัว ในหนังมันมีคำสอนที่ดีก็คือเป็นเรื่องของลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น หรือจะเรียกว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวก็ได้ เป็นเรื่องของครอบครัวที่ตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก อยากจะให้ลูกเป็นเหมือนตัวเอง แต่เมื่อลูกเป็นไม่เหมือนตัวเองก็เกิดความขัดใจอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องไปดูในหนังเอาเอง เพราะว่าพี่โอไม่สามารถอธิบายได้เท่ากับที่เราจะได้รับความซาบซึ้งตรึงใจจากในหนัง เนื้อหาก็ไม่ใช่ว่าจะน่าเบื่อไม่สนุกแบบไลท์เยียร์หรือดูพี่โอดูเรื่องนี้พี่โอไม่หลับแล้วก็คิดว่าเนื้อหาดี ภาพ ความมหัศจรรย์ในดินแดนเนี้ยตื่นเต้นอลังการมีอะไรสวยๆงามๆมากมายมีไอ้ตัวน่ารักตัวนี้นะครับตัวที่เขาตั้งชื่อว่า Splash เนี่ยพี่โอให้โปสเตอร์ดูใกล้ๆกันละกันโปสเตอร์นี้เพราะว่าพี่โอบังอยู่นะครับ เนี่ยมี ตัวพระเอกก็คือเจค เจลฮอลนะครับ ตัวคุณพ่อของพระเอกคือคุณปู่ของลูกเขาเนี่ยคือเดนิส เครสซึ่งทั้งสองคนนี้เคยเป็นพ่อลูกกันมาแล้วใน The Day After Tomorrow ปี 2004 หลังจากนั้น 18 ปีต่อมามาแสดงเป็นพ่อลูกมาพากย์เสียง <laughs> มาเป็นพ่อลูกกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้ ซึ่งเราก็ทบทวนความหลังดูแล้วเราก็ เขาเป็นคู่ขวัญที่เหมาะที่จะเป็นพ่อลูกกันจริงๆ ส่วนตัวลูกพี่โอไม่รู้จักนะครับ ดาราที่รู้จักอีกคนนึงก็มีลูซี่ลู เป็นเพื่อนของ คุณปู่หรือคุณพ่อนี่แหละ มา เป็นการพากย์แอนิเมชัน เรื่องแรกที่ไม่เกี่ยวกับกังฟูแพนด้าของลูซี่ลูนะครับ ไม่มีมิเชลโยงานนี้ ทุกทีมิเชลโยจะมาตลอด เป็นหนังสนุก การผจญภัยก็สนุก ภาพสวยดูแล้ว พี่โอเองนะ ถ้าใส่ใจความเป็นเด็กดูแล้วมันมีความสุขครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่แอคชั่นตูมตามแบบหนังผู้ใหญ่ มีคติสอนใจมากมาย มีอะไรดีๆเยอะ พี่โอก็เลยขอให้คะแนนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ให้ไป 8 เต็ม 10 เลยครับ สูงกว่าชาวบ้านเขาประมาณ 2-3 คะแนนเลยทีเดียว และอย่าลืมนะครับ ใครที่ไม่ได้รับโปสการ์ดก็อย่าลืมเรียกรับกับพนักงานที่เคาน์เตอร์นะครับ นอกจากเรื่องนี้แล้วก็ยังมีตอนนี้สัปดาห์ที่ 3 ของ Black Panther ก็มีโปสการ์ดเซตที่ 3 ให้ เรียกรับแล้วนะครับสำหรับท่านที่ดูซ้ำเป็นสัปดาห์ที่ 3 ถ้าของสัปดาห์ที่ 2 รู้สึกจะยังไม่หมด ก็ทีนี้ก็เลือกได้แล้วว่าจะเอาเซตไหนนะครับ ถ้าขาดไปแล้ว ไม่ได้รับหรือหนังออกจากโรงไปแล้วค่อยมาติดต่อกับพี่โอ พี่โอก็อาจจะดำเนินกิจกรรมขอเข้ามาเพื่อส่งต่อแจกต่อบรรดาแฟนคลับให้นะครับ พี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หนังเรื่องนี้ มีฉายที่พี่โอดูในโรงคิดนะครับ ซึ่งเด็กๆก็ไม่ได้รบกวนเท่าไหร่ดูแล้วมีความสุขพี่โอดูรอบธรรมดาแล้วก็ดูวันฝนตกด้วย ครับ ถือว่าเป็นหนังที่สนุก ควรดูในโรงภาพยนตร์เป็นอย่างยิ่ง ทั้งภาพแสงสีเสียงอลังการ และ เนื้อหาน่ารัก มันเกี่ยวกับในสังคมเล็กๆน้อยๆนี่แหละ แต่พี่โอไม่สามารถสปอยได้ อันนี้ต้องไปดูในโรงว่าไอ้ดินแดนลึกลับนี้มันคืออะไร แต่ขอบอกว่าตอนจบพี่โอมีว้าวเหมือนกัน โอ้โหช่างคิดคิดได้นะครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้มีคำพูดจาไม่ดีดูบูลลี่ดูหมิ่นเกลียดชัง หรือว่าพูดอะไรเยินเยอะวกวนไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยเช่นกัน เนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่คุยยาวแบบไม่ตัดต่อนะครับ ถ้าได้รับความนิยมอาจจะมาคุยซ้ำอีกครั้งหนึ่งหรือถ้ามีประเด็นอื่นๆ อาจจะทำคลิปเพิ่มเป็นคลิปใหม่ก็ได้ พบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ